กลับมาอีกแล้วนะคะกับการ unboxing iPhone ค่ะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็เป็นคิวของ iPhone สิบห้า นะคะ วันนี้เราจะมี unboxing สอง รุ่นด้วยกันค่ะ ก็คือจะเป็นอันนี้นะคะ iPhone สิบห้า Pro นะคะ สีนี้คือ Natural Titanium ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น iPhone สิบห้า Pro Max ค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นสี White Titanium นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเออเราไปแกะกล่องพร้อมกันเลยดีกว่า วันนี้มีสองเครื่องเลย ก่อนที่จะไปทำการแกะกล่องนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่อเมริกาค่ะ วิธีการสั่ง iPhone ของเราก็คือเราจะสั่งผ่าน Apple เว็บไซต์นะคะ ก็คือเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ pre-order นะคะ ซึ่งที่อเมริกาเนี่ยก็คือน่าจะทั่วโลกนะ เขาให้ pre-order วันที่ สิบห้า กันยานะคะ ซึ่งเวลาที่นี่ก็คือตีห้าค่ะ ต้องกดสั่งตอนตีห้า ถ้าเกิดว่าทำช้ากว่านั้นก็อาจจะแบบต้องรอเป็นเดือนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่นี่ก็ตื่นไม่ไหวไง ก็เลยให้คุณผู้จัดการนะคะ ที่อยู่ที่เกาหลีเนี่ยเขาเป็นคนกดสั่งให้ค่ะ ก็ เมื่อวานสินค้ามาส่งวันศุกร์ไม่อยู่บ้าน ก็เพิ่งได้วันนี้นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำการแกะกล่องกัน และด้วยความที่มันต้องส่งมาให้เราที่บ้านนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีแบบแพคเกจจิ้งแบบนี้เลย อันนี้คือแอบแกะไปนิดนึงแล้วนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะมาโชว์ก็คือชอบดีไซน์การทำกล่องของ Apple นะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราแกะอันนี้แกะแอบแกะไปแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าเราแบบเออเนี่ยแกะออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเห็น Apple นี่มันนอนอยู่อย่างนี้เลยค่ะ แล้วเราไม่จำเป็นต้องแบบล้วงมือเข้าไปเพราะกล่องมันจะพอดีกันเลยนะคะ สิ่งที่เขาดีไซน์ออกมาก็คือเขาก็จะแบบว่าให้เราดึงตรงนี้ขึ้นมา iPhone มันก็จะเด้งออกมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็แค่แบบ ล้วงออกมาง่ายๆ น้องก็จะนอนนิ่งๆอยู่ในนั้นไม่ขยับเขยื้อน คือชอบอะเรามาทำการแกะกล่องแรกกันนะคะ อันนี้จะเป็น iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ เครื่องนี้ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะคะ ตอนแรกบอกว่าขอเอา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วกัน เพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ที่ใช้อยู่มันก็โอเคนางคนที่สั่งให้นางบอกเขาไม่ขายจ้ะ เขาขายเริ่มต้นที่ สองห้าหก ค่ะ อ่ะ สองห้าหก ก็ สองห้าหก วันนั้น เรามาทำการแกะกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาดา สวยไหมคะ ตั้งกล้องยังไงให้เห็นหน้าคนกับเห็นกล้องไปด้วย เออ สีที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ รุ่นที่ใช้อยู่ก็คือจะเป็น สิบสาม Pro Max ค่ะ เราใช้สี Sierra Blue นะคะ เรารู้สึกว่าเราเบื่อสีฟ้านะ ก็เลยแบบเอออยากได้สีที่มันแบบใช้ง่ายๆนะคะ ก็เลยเอาสีเป็นสีขาวค่ะ แต่เขาบอกว่าวัสดุที่อยู่รอบ iPhone นี้นะคะ มันจะทำมาด้วยไทเทเนียมนะคะ ดังนั้นเนี่ยในสถานะที่เราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ การ unboxing iPhone ในแบบสไตล์นักวิจัย เราต้องใส่ถุงมือ ไม่มีใครจริงจังเท่าเราไปกว่านี้แล้วค่ะ
พวกเราเพิ่งทา hand cream มานะคะ แล้วมันก็จะเป็นแบบว่า เฮ้ย อันนี้ไม่ได้ประชดนะ ป้องกันรอยนิ้วมือจริงๆ ขำไปยะ นี่นะคะ พร้อม
พร้อมแล้วนะคะกับการที่เราจะต้องมาสัมผัสน้องผ่านถุงมือของเรา <laughs> อันนี้นะคะสีขาวฮะ white titanium นะคะ ก็ดูบอกได้คำเลยว่าสวยนะคะ เป็นสีที่แบบเออมันก็ดูแบบ ขาวจั๊วอะแล้วก็ ข้างๆก็คือจะเป็นแบบเออดูมีความจะบอกว่านุ่มลื่นเนี่ยก็บอกไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้สัมผัสผ่านมือตัวเองนะคะ อันนี้คือสภาพด้านข้างค่ะ ด้านข้างของ เออ เออสังเกตปะอันนี้คือเครื่องที่เอ่อเราสั่งโดยตรงจากที่อเมริกานะคะ สังเกตว่าด้านข้างนี้เนี่ยจะมี อันนี้จะเป็น ปุ่ม action button ที่เขาพูดถึงกันนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าเพิ่มเสียงขึ้นลง แล้วเราไม่มีอันนี้นะคะเราไม่มี เทรใส่ซิมนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าใส่ eSIM อย่างเดียวเลยนะคะ ไม่มีที่ใส่ซิมนะ แล้วก็ข้างๆนี้ก็ทางนี้ก็จะเป็นแบบเออที่เปิดอะ กล้องก็นูนิเวอร์ อันนี้พักไว้ก่อนนะคะ แล้วเรามาดูในกล่องว่าเขาให้อะไรกันมาบ้างนะคะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้เลยค่ะ สายที่เป็น ยู เอส บี ซี เรียบร้อยแล้วนะคะสองหูสองรูมีความเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสาย Lightning เนี่ยฮะ อันนี้ก็ทุกคนก็รีวิวแล้วสำหรับเราไม่ค่อยตื่นเต้นกับสายอันนี้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีความลำบากในการที่จะต้องแบบเออแยกสายเออมันไม่ได้แบบเออเปลี่ยนก็เปลี่ยนก็แล้วแต่ก็ใช้ก็ก็เปลี่ยนก็ใช้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็น <coughs> Apple Sticker แล้วก็เฮ้ยบอกแล้วไม่มี ไม่มีที่จิ้มซิมนะคะ เพราะเขาไม่ได้มีที่ใส่ซิมมาให้หมดละฮะ มีแค่นี้ไม่ได้แอบซ่อนอะไรไว้ หมดละค่ะ ไม่มีที่จิ้มซิมจริงๆนะคะ มีแค่นี้ค่ะ มาต่อกันที่ตัวที่สองนะคะ อันนี้เป็น iPhone สิบห้า Pro Natural Titanium ค่ะ มาแกะกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะได้เปรียบเทียบเทียบเปรียบเทียบ <laughs> เปรียบเทียบสีให้ดูนะฮะ เชอร์ สวยไหมคะ อันนี้จะเป็นรุ่น สิบห้า Pro นะคะ สี Natural Titanium ก็มาดูกันที่ตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องเออปกติเราใช้เราชอบใช้ Pro นะคะเราก็คือใช้ Pro ใช้ Pro Max มาตลอดดังนั้นพอมาจับตัว Pro เฉยๆ มันก็จะรู้สึกว่า เอ้ย เครื่องมันเล็กดีว่ะ <laughs> เออ อันนี้นะคะก็จะเป็นสี ความแบบว่า natural titanium นะคะ สีก็คือเหมือนจะเป็นแบบสีตรงนี้ข้างกับตรงขอบกับข้างหลังมันก็จะสีแบบประมาณแบบสีเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ มีมีไม่มีที่ใส่ซิมเหมือนกันค่ะ ประมาณนี้ฮะ สีอ๋อผิดด้าน นี่ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มี สอง เครื่องอยู่ในมือนะนะคะ เปิดทั้ง สอง กล่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูความแตกต่างของขนาดนะคะ ฝั่งซ้ายก็คือจะเป็น สิบห้า Pro แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็น สิบห้า Pro Max ค่ะ โดยที่อันนี้จะเป็นสี Natural Titanium ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสี White Titanium นะคะ ขนาดอันนี้อยู่ที่ หนึ่ง หกจุดหนึ่ง นะคะ หน้าจอ หกจุดหนึ่ง อันนี้ประมาณ หกจุดเจ็ด ค่ะ ก็ดูต่างกันค่อนข้างเยอะ นี่นะคะ ถ้าเกิดใครมีความลังเลอยากซื้อสีไหนดี อันนี้เรามี สอง สีมาให้เปรียบเทียบกันให้ดูค่ะ สีที่ขายดีที่สุดตอนนี้ได้ยินข่าวว่าจะเป็นนี้นะคะ Natural Natural Titanium ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปิดเครื่องกันดีกว่านะคะ ก่อนที่จะไปเปิดเครื่องนะคะ ก่อนที่เราจะได้ถอดถุงมือเนี่ย ประเด็นแรกก็คือเราจะต้องมีการใส่กระจก แล้วก็ใส่เคสก่อนนะคะ เพื่อที่จะเราสามารถถอดถุงมือได้ แต่ต้องออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะว่าการรีวิวอันนี้เนี่ยนะคะ เป็นรีวิว moment ของคนที่แบบ user ที่ซื้อเครื่องมาใช้นะคะ ไม่ใช่ผู้ที่มีความรู้ด้านเทคโนโลยีเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นพวกแบบ detail กล้องต่างๆ detail มือถือ detail นู่นนั่นเราก็อาจจะไปหาชมที่ช่องอื่นนะคะเขาดูมีความรู้มีความแบบเออ informative มากกว่านี้นะคะ วันนี้ก็คือจะมาแชร์ moment การแกะกล่องเฉยๆนะคะ ติดกระจกนิรภัยกันดีกว่านะคะพรึบว้าว มันดูใหม่ มันดูเอี่ยมมากเลยอะ ดูสิ ความ ความใหม่ อะแม่เจ้า เย้ อันนี้คือยนต์โฉมของน้องหลังจากที่เราติดฟิล์มแล้วก็เอาไม่แน่น อ่า ติดฟิล์มแล้วก็ใส่เคสให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมาก ตอนนี้เราสามารถถอดถุงมือได้แล้วค่ะ ต่อไปก็จะถึงเวลาของการเปิดเครื่องสักทีนะคะ เมื่อบอก เมื่อไหร่มึงจะได้เปิดเครื่องสักที อ่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ มาเรามาเปิดเครื่องกันดีกว่านะคะ กดแชร์เลยค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ เวลาเปิดเครื่องใหม่ทีไรนะคะ จะมีความรู้สึกแบบ ไอไอโฟนเครื่องใหม่อะ ทั้งนั้นที่มันก็แบบไม่ได้ต่างอะไรจากที่ผ่านมาเลยดูแบบเออ อันนี้ด้วยความที่เราย้ายจาก สิบสาม มา สิบห้า นะคะ มันก็จะมีสิ่งที่ใหม่แปลกตาสำหรับเราก็คือจะเป็นนี่นะคะ ไอแลนด์ที่แบบ เออ ก่อนหน้านี้มันไม่มี แล้วนี่ก็แบบ เออ เดี๋ยวอาจจะได้ดูฟังก์ชันฟังก์ชันได้เล่นอะไรกับมันมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็ดู ดูเหมือนไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแต่รู้สึกว่าน้ำหนักเบาขึ้นนะ จากที่เราถือ สิบสาม Pro Max มาว่าพอมาถือ สิบห้า Pro Max ตัวนี้ก็แบบ เออ น้ำหนักมันดูแบบ friendly มากขึ้นนะ ดูไม่ไม่ได้แบบไม่หนักเท่ากันอันเมื่อกี้นะคะ จากตัวเลขที่เขาบอกในเว็บไซต์อะน้ำหนักมันจะลดลงประมาณ สิบ สิบเก้า กรัมอะไรอย่างนี้นะ ก็อาจจะมีความมีนัยสำคัญอยู่สำหรับใครที่รู้สึกว่ามันหนักนะ เมื่อไหร่มันจะไปสักทีวะเนี่ยโอเค ก็จะมา set up นะคะ เฮ้ย ไม่ใช่ผิด <laughs> เลือกอะไรเลือกภาษาอังกฤษค่ะ United States ค่ะนะต่อไปก็จะเป็นการขั้นตอนของการ set up นะคะทุกคน ตอนนี้ iPhone เครื่องใหม่เราก็พร้อมใช้งานแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่รอ set up มาประมาณโอ้เกือบ สามสิบ กว่านาทีนะคะ เพราะตอนนี้เรากำลังมีปัญหาเรื่องการ transfer ข้อมูลแบบเบอร์มือถืออะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้นะคะก็หน้าตาเหมือนโทรศัพท์ของเราทุกประการนะคะ อันนี้เราไม่สามารถเปรียบเทียบให้ได้เพราะว่าตอนนี้กำลังใช้ สิบสาม Pro ในการอัดอยู่นะคะ ก็มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเวลาเรา transfer มาจาก iCloud นะคะ มันก็จะเป็นแบบเออดำๆเนี่ย มันจะยังใช้เวลาในการที่จะต้องโหลดพวกนี้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็มาละมาแค่โครงแล้วก็ต้องรอให้มันอัปโหลดต่อไปนะคะ แล้วสิ่งที่เขาพูดถึงกันมากที่สุดนะคะ ก็คือจะเป็นอันนี้เลย พวกปุ่มนี้นะคะที่ข้างๆนี้ที่เราจะสามารถตั้งค่าให้มันเป็นปุ่มแบบปุ่มอัศจรรย์อะไรก็ได้ที่เราอยากได้นะคะ อันนี้ที่เราตั้งไว้ก็คือเราจะใช้เป็นโหมดแคมรานะคะ หรือเราจะเลือกอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่คนชอบแต่เราว่าใช้มือถืออัดอัดวิดีโอบ่อยนะคะ ก็เลยจะเลือกเป็นวิดีโอมากกว่านะคะ แล้วก็เลือกวิดีโอ แล้วก็เราสามารถจะเลือกให้มันเป็นแบบว่าเออจะเป็นรูปไหมหรือว่าจะเป็นแบบเออให้แบบกดแล้วก็เป็นวิดีโอเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันเอาไม่ใช่ เอาใหม่โอเค สมมุติว่าเราอัดเรากดไปใช่ป่ะ ปึ้งเข้ามากล้องแล้วเราก็กดจึ้งแล้วมันก็จะอัดวิดีโอให้เลยนะฮะเออสะดวกดีสำหรับแบบอยากเจออะไรที่มันแบบไวๆแล้วก็อัดเลยอะไรอย่างนี้นี่ไม่ต้องมาปกติถ้าเกิดว่าเราปิดหน้าจออย่างนี้ใช่ไหมปกติเราจะอัดด้วยการเรากดตรงนี้เอ้าไม่มีอ๋อนี้เรากดตรงนี้ได้กดแช่มันก็จะเข้ามาได้เหมือนกันแต่มันก็แล้วแต่คนสะดวกนะคะสะดวกคนละแบบอันนี้ก็ปุ่ม action button ก็จะแบบเออดีขึ้นกว่าเดิมอยู่ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป unboxing iPhone เครื่องใหม่ของเรานะคะกับน้อง iPhone สิบห้า Pro Max เครื่องใหม่ค่ะกับหน้าจอ Always On นะคะซึ่งเราสามารถที่จะปิดเปิดมันได้นะคะอันนี้เราถือว่าเออเราชอบเพราะว่ามันจะมีแบบเออเราจะใช้เอาไว้ดูเวลาแบบเออแต่งตัวตอนเช้าแล้วกี่โมงแล้ววะชอบถาม Siri Siri ก็แบบบางทีก็พูดกับ Siri ไม่รู้เรื่องนะคะอันนี้ก็คือเออมองเห็นแล้วก็จะได้รู้แบบเออตอนนี้มันกี่โมงแล้วก็จะได้แต่งตัวให้ทันเวลารถบัสอย่างนี้นะคะสำหรับเรื่องราคานะคะเครื่องที่เราซื้อมาอันนี้เนี่ยคือ สิบห้า Pro Max ใช่ไหมคะอันนี้เป็นเครื่องเริ่มต้นแล้วนะคะสองร้อยห้าสิบหกเนี่ยราคาในเว็บไซต์มันประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะถ้าเกิดซื้อที่เมืองซีแอตเทิลเนี่ย tax สิบ จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดังนั้นบวก tax ไปแล้วเนี่ย ราคาทั้งหมดก็จะประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะคะ คิดเป็นเงินไทยตีกลมๆ ก็แบบว่าเออประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าๆอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้า rate เงินวันนี้นะ สามสิบห้า บาท ถ้าบอกว่าซื้อที่อเมริกากับซื้อที่ไทยอันไหนถูกกว่ากัน มันซื้อที่อเมริกาเนี่ยถูกกว่านิดหน่อยนะคะ แต่แค่แบบพันนิดๆอ่ะ คือแบบเออซื้อที่เมืองไทยก็ราคาไม่ต่างกันนะคะ แล้วก็ได้เครื่องไวกว่าด้วย เพราะว่าส่งวันเดียวกัน แต่นี้วันที่ ยี่สิบสอง คือด้วยความที่อเมริกามันอยู่ข้างหลังไทยใช่ไหม วันที่ ยี่สิบสอง คือมันก็ช้ากว่าอะไรเงี้ย ก็แบบเออซื้อที่ไทยเอาดีแล้ว ไม่ไม่ไม่ราคาไม่ต่างกันมากนะคะ แต่ของเราอ่ะ เราใช้ สิบสาม Pro ใช่ไหมคะ ตอนนี้ สิบสาม Pro Max ก็คือเรา trade in ค่ะ ก็คือเอาเครื่องนี้ไปแลกไปเอาเครื่องเก่าไปแลกเครื่องใหม่อะไรอย่างเงี้ย แล้ว Apple เขาก็ประเมินราคามาให้นะคะ ว่าเครื่องเราที่เราใช้ตอนนี้เนี่ยคือราคามันจะอยู่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ เหรียญอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนที่เราซื้อเราก็จะจ่ายเงินไปเต็มจำนวนใช่ไหมคะ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะส่งกล่องมาให้เราเพื่อที่เราแพ็คเครื่องเก่ากลับคืนไปให้เขานะคะ แล้วเขาก็จะเอาไปประเมินว่าเออเครื่องมันสภาพดีอยู่ไหมยังไง แล้วเขาก็จะประเมินราคาให้เขาก็จะค่อยจะคืนเงินมาให้ค่ะ ถ้าเกิดว่าได้ราคาตามที่เขาประเมินนะคะ เราเราก็จะได้ iPhone เครื่องใหม่นี้ในราคาประมาณเออสองหมื่นห้าพันอะไรประมาณนี้มันก็โอเคอยู่ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ก็เป็นการ unboxing iPhone เฉยๆนะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีข้อมูลทางด้าน ไอ ที เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นเอาไว้ให้เป็นตัวเลือกเล็กๆน้อยๆว่าเรามีสีขาวกับสี Natural Titanium มันเนี่ยอันไหนมันสีมันสวยเราชอบสีไหนมากกว่ากันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีสีไหนในใจก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย